เดิมผมเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะครับ เมื่อประมาณสักปี 45 44 45 นะครับ แล้วก็เป็นต่อเนื่องมาประมาณสัก 3 ปี
ค่ะ
นะ ก็ ไปรักษากับที่โรงพยาบาลปกตินะฮะก็กินยา ต่อเนื่องมา 3 ปีเนี่ยมันก็กินเหมือนเดิมนะฮะกินเหมือนเดิมต่อเนื่อง ทีนี้มันก็ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราดีขึ้นเลยนะฮะนี้มาเจอกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซีนะฮะก็เลยลองทานอย่างต่อเนื่องนะครับ ทาน เอโดซีมาเนี่ย4 มื้อต่อวันนะครับ ก็ครั้งละ 20 หยด 4 มื้อนะฮะ พอทานต่อเนื่องไปสักประมาณ 3 เดือนก็ไปตรวจนะฮะอย่างแรกที่คือ ลดจำนวนยาที่กินต่อมื้อลงนะจากเดิมเนี่ยกินเช้าเม็ดหนึ่งแล้วก็เย็นเม็ดหนึ่งหมอก็ให้ลดลงเหลือเม็ดเดียว ซึ่งก็น่าแปลกนะฮะเพราะว่า ปกติเรากินมา 3 ปีเนี่ยไม่เคยได้ลดยาเลย เราก็ต้องรักษาอยู่แบบนั้นนะฮะแต่พอเรามาดื่มเอโดซีเนี่ยปรากฏว่าเราได้ ลดยาเพียงแค่ทานไป 3 เดือน แต่จากนั้นก็ทานต่อเนื่องไปอีก
ค่ะ
3 เดือนครับ
ค่ะ
พอทานไปอีก 6 จนถึง 6 เดือนเนี่ย หมอก็บอกว่า มันไม่มีเชื้อแล้วนะ ก็เลยไม่ได้ให้ทานยาต่อ จากเดิมที่กินเช้าเม็ดเย็นเม็ดก็ ไม่ได้กินยาแล้ว ทีนี้หมอก็ให้ดูอาการไปอีก ก็ทานเอโดซีต่อไปอีก 3 เดือนก็รวมเป็น 9 เดือน ก็ปรากฏว่าตรวจครั้งที่ 2ที่ไม่ครั้งแรกไม่มีเชื้อนะฮะครั้งที่ 2 ก็ไม่มีเชื้ออีก
ค่ะ
นะฮะแต่หมอก็จะไม่แน่ใจเพราะว่ามันอาจจะกลับมาได้พวกไทรอยด์อย่างนี้นะครับ แล้วผมเองก็ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราจะแต่งงานเนี่ย แล้วตอนนั้นก็จะแต่งงาน แล้วก็ห้ามมีลูกถ้าเป็นไทรอยด์ก็เลย
ค่ะ
<coughs> ทานต่อเนื่องไปอีกจนครบ 1 ปี หมอก็ ยืนยันว่าเราไม่มีเชื้อแล้วก็น่าจะปลอดภัย
ค่ะ
แต่ก็เหมือนกับมันไม่มีอะไรแน่นอนเขาก็จะพูดทำนองว่าก็ต้องดูแลร่างกายนะ
ค่ะ
มันอาจจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ทีนี้โดยเราเองก็
ค่ะ
อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเอโดซีอยู่แล้วนะครับ เราก็ทานได้อย่างต่อเนื่องก็ทานมาจนปัจจุบันนี้ก็
ค่ะ
น่าจะสัก15 ปีแล้วครับนะแล้วก็ไม่มีอาการของไทรอยด์เกิดขึ้นอีกนะ
ค่ะ แล้วตอนนี้เห็นบอกว่ามีลูกด้วย
ก็แต่งงานแล้วก็มีลูก 3 คนเรียบร้อยนะก็ไม่ได้ส่งต่อเชื้อไปให้ลูกอะไรนะก็แสดงว่ามันมีความชัดเจนว่า
อ๋อค่ะลูก
ไอตัวอาหารเสริมเนี่ยมันช่วยให้เราเสริมการรักษานะจริงๆก็กินยาหมอตลอดนะครับเพียงแต่ว่ากินยาหมออย่างเดียวมันก็กินอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
มันไม่ดีขึ้นเลย คือมันไม่ทรุดแต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้น
ค่ะ
แต่พอเราได้อาหารเสริมตัวนี้มาช่วยเอโดซีนะครับ
ค่ะ
มันก็ทำให้ เหมือนกับร่างกายเรา มันช่วยในการรักษาตัวมันเอง แล้วก็ขจัดเชื้อตัว
ค่ะ
ไทรอยด์ออกเองนะฮะตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นไทรอยด์เป็นพิษอีกนะครับ
ค่ะ เท่ากับว่าตอนนี้ก็คือไม่มีอาการหรือไม่มีเชื้อเลย
ไม่มี ไม่มี
แล้วก็ไม่ได้ส่งผลถึงลูก
ไม่มี
อ๋อ
ไม่มีอะไรเลยก็ปกติทุกอย่างนะซึ่งใครเป็นไทรอยด์เนี่ยทานได้นะครับ
ค่ะ
แล้วมีหลายเคสที่ผมเจอในระหว่างที่ อยู่กับผลิตภัณฑ์เอโดซีเนี่ยเขาก็เป็นไทรอยด์เขาก็จะดีขึ้นหมดครับ
ค่ะ
เนี่ยเพียงแต่ว่ากินต่อเนื่องได้มากพอหรือเปล่าแค่นั้นเองครับเพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรในการรักษาเพราะว่าเชื้อพวกนี้กว่าจะร่างกายเราจะขับออกหมดเนี่ยผมว่าใช้เวลาอย่างน้อยก็6 เดือนขึ้นไปครับ
ค่ะ
นะ
โอเคขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ